สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ อรุณสวัสดิ์วันพระนะคะ วันนี้ ตื่นแต่เช้าอยู่แต่ว่า ลนลานมากทำข้าวต้ม ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี้ซ้ำว่าลุงบีเอ้ย
เออก็คือเดียวแล้วก็ แล่นยอดให้ไม่ทัน สี่ห้าเที่ยว
เมื่อคืนฝน <coughs> ฝนเอายางไปรับประทานนะคะเรื่องของเรื่อง <coughs> กลับมาตอนห้าทุ่ม หกทุ่ม กลับไปอีกกลับไปหยอดน้ำกรดฝนตกนะคะ ตกแล้วพอยางเราเสียหายแล้วก็หยุด เรื่องของเรื่องคือตกตกตกแรงเฉพาะที่สวน เข้ามาตอนใกล้ๆบ้านนะไม่ตก เอ็ดบาปโพดฝนนี่ก็ได้ยังวะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าของวันนี้นะคะ ตอนเช้าวันพระ ทำข้าวต้มเหมือนเดิมค่ะ พระท่านเดินลงไปแล้ว เดี๋ยวเอาข้าวต้มตามลงไป ใส่ผักไปแล้วนะคะ วันนี้ทำค่อนข้างเยอะ จะล้นหม้อไหมเนี่ย วันนี้วันพระนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ หอมมาก โอ้อันนี้ไม่ได้ซอยเหรอ ผัก พระท่านลงไปแล้วนะคะ แต่สิ่งไปเอาหม้อ หม้อยังไม่ได้เอาขึ้นมา <coughs> นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะคะ เอาบุญมาฝากวันพระนะคะ สาธุสาธุบุญ สาธุสาธุ สวัสดีค่ะ